พี่ก๊อตจะไปเที่ยวเมืองไหน ก็ต้องมีตึกพัง นี่คือ10อันดับเมืองที่โดน Godzilla นั้นถล่มยับที่สุดในประวัติศาสตร์ไปดูกันเลย อันดับที่ 10 ฮอนโนลูลู จุดสตาร์ทของ Monsterverse พี่ก๊อตเนี่ยมาทักทายมูโตที่สนามบินเรียกว่าพังยับมาพร้อมกับสึนามิด้วยนะครับ อันดับที่ 9 โยโกฮาม่าเจอพี่ก๊อตเวอร์ชันตาขาวในภาค GMK เข้าไปบอกเลยว่าโหดจัด อันดับที่ 8 บอสตันสังเวียนเดือดของ Burning Godzilla ปะทะคิงกิโดล่าเมืองนี่คือเละเป็นโจ๊กเลย อันดับที่ 7 ฟุกุโอกะโดน Space Godzilla ยึดฟุกุโอกะทาวเวอร์ทำเป็นป้อมคริสตัล อันดับที่ 6 นาโกย่ารับศึก 3 ทาง Godzilla มัทรา บัทรารุมกันกลางเมือง อันดับที่ 5 ฮ่องกงสังเวียนนีออนสุดมัน Godzilla ปะทะคองตึกพังเป็นโดมิโน อันดับที่ 4 นิวยอร์กถึงจะเป็น Godzilla 1998 แต่ก็บุกทำรังกลางแมดิสันสแควร์การ์เด้นเมืองนั้นวุ่นวายสุดๆ อันดับที่ 3 ซานฟรานซิสโก พี่ก๊อตลุมกระทืบมูโต 2 ตัว สะพานโกลเด้นเกตแลนด์มาร์คสำคัญนั้นเละเป็นจุณ อันดับที่ 2 โอซาก้า เมืองสำรองยอดฮิต ปราสาทโอซาก้าก็โดนทำลายมาตั้งแต่ยุคขาวดำยันยุคสี เรียกว่าซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆ และอันดับที่ 1 ไม่ต้องสืบนะครับ เมืองหลวงที่เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของพี่ก๊อตโตเกียวนั่นเอง ตั้งแต่โตเกียวทาวเวอร์ยันย่านชิจูกุ โดนทุกภาค ทุกเวอร์ชั่น ทุกจักรวาล ไม่ว่าพี่ก๊อตจะไปไหน สุดท้ายก็ต้องกลับมาถล่มบ้านหลังนี้ นี่คือแชมป์ที่แท้ทรูครบแล้วก็10อันดับ ถ้าอยากรู้เรื่องราวเต็มๆเนี่ย ก็ดูคลิปเต็มได้ช่อง YouTube นะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะ ชอบฉากถล่มเมืองไหนมากสุด แล้วคิดเมืองไหนเนี่ยควรติดอันดับเพิ่มเข้ามาก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ